มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรู การตกแต่งสุดอลังการของไฮโซชื่อดังของเมืองไทย อย่างคุณซูซี่หทัยเทพนั่นเองค่ะ สำหรับคุณซูซี่เรียกว่าเป็นเศรษฐีนีไฮโซชื่อดังของเมืองไทย คร่ำหวอดในวงการแฟชั่นและความงาม เป็นที่รู้จักกันในฐานะคุณแม่ของพระเอกกล้ามโต คุณดอนธีรธาดาและสิ่งที่เป็นข่าวครึกโครมทำให้เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างมาก คือเรื่องราวของความรักของเธอ กับนักแสดงมากความสามารถ อย่างคุณวิทย์ภูทฤทธิ์ที่อายุห่างกัน 24 ปี แม้จะเลิกรากันไปแล้ว แต่เธอก็กลับมาสดชื่นอีกครั้ง ออกมาเปิดตัวหนุ่มคนใหม่ อดีตคนดูแลแขก VIP ของสยามพารากอน วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูของเธอ จะอลังการแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเธออลังการไม่น้อยเลยทีเดียว การตกแต่งสไตล์หลุยส์เน้นสีทอง ก่อนหน้านี้เธอยังเคยเปิดบ้านแจกข้าวสารอาหารแห้ง แอลกอฮอล์ล้างมือ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ผู้ที่มารับของบริจาคต่างรู้สึกดีใจที่มีผู้ใจบุญมาแบ่งปันน้ำใจในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ภายในบ้านมีของที่สะสมมากมาย ได้แก่ ตุ๊กตา หน้ากาก งานหัตถกรรม มีห้องนอนพร้อมราวแขวนเสื้อสำหรับสุนัข ที่เธอเผยว่าเสื้อสุนัขบางชุดให้ช่างมาวัดตัวเพื่อสั่งตัดกันเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้เธอเป็นข่าวครึกโครม เปิดตัวคบหาดูใจกับนักแสดงกล้ามโตอย่างคุณวิทย์ภูทฤทธิ์ทำให้ชื่อเสียงของเธอโด่งดังและเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น แม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว แต่เธอก็กลับมาสดชื่นอีกครั้ง หลังได้คนดูแลที่อยู่ใกล้ตัวมามากกว่า 10 ปี ที่คอยดูแลหัวใจ คอยรับส่ง เป็นอดีตคนดูแลแขก VIP ของสยามพารากอน ทั้งคู่เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกันบ่อยครั้งเธอได้เปิดใจเรื่องความรักอีกครั้ง โดยตั้งนิยามให้ชายหนุ่มคนสนิทคนใหม่เป็นมากกว่าคนรู้ใจ โดยเล่าว่าเขาชื่อแก๊ปพรหมพิพัฒน์ ในอดีตเป็นคนดูแลแขก VIP ของสยามพารากอน รู้จักกันมาเป็นสิบๆ ปีแล้ว และเล่าต่ออีกว่า เขาเป็นเงาของพี่ ติดตามพี่ไปทุกที่ คอยรับส่ง คอยดูแล ไม่ว่าจะดึกดื่นอะไรแค่ไหน ไม่ได้เพิ่งมาดูแลเรา ไม่ได้มาเพื่อแทนใครด้วย เขาจะคอยรับส่งให้พี่ถึงบ้านก่อน แล้วเขาค่อยนั่งแท็กซี่กลับ ในส่วนของการเปิดตัว อย่าเรียกว่าเปิด เพราะพี่ใช้ชีวิตแบบปกติมากๆ ไม่เคยปิดบังเรื่องความรัก ไปไหนด้วยกันทุกวัน สิ่งที่ประทับใจหนุ่มแก๊ป ชอบที่จิตใจของเขา เขาเป็นคนดี รักครอบครัว รักพี่สาวของเขามาก เราเห็นว่าเขาเป็นคนดี เห็นมานานแล้ว และเขายังเป็นมากกว่าคนรู้ใจ พอถามถึงสเปค ก็เผยว่า แก๊ปไม่ใช่สเปค เพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะเจอคนแบบไหน แต่ตอนนี้คือคนที่ใช่ที่สุดแล้ว และได้ไฟเขียวผ่านบุตรชายอย่างดอนธีระธาดาแล้ว และยังบอกอีกว่า ถึงสิ่งที่เขาทำให้ยอมสยบได้ คือเหตุผล เพราะตัวเราเองเป็นผู้หญิง จะรู้ว่าเรามีขึ้น มีปลีด มีเหวี่ยง แต่เขาบอกเราว่าสิ่งเดียวที่ทำให้เรายอมได้คือ ต้องใช้เหตุผลกับเรา เป็นบ้านหรูสุดอลังการของไฮโซชื่อดังของเมืองไทย มีคนรู้ใจคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ทั้งยังเปิดบ้านแจกอาหารผู้ที่ลำบากอีกด้วย เรียกว่าสวยรวยเก่งใจบุญอีกด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ